พอ x ปุ๊บก็มันมาทางไหนเสร็จ x ลบเอ้ยเป็น i ลบนะ มันก็คว้านรูได้แล้วครับนะ เพราะว่าคว้าน คว้านรูนี่ที่ ที่ทำทำมามัน มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะนะครับมัน ผมก็ใช้ x กับ i ตลอดนะครับ ครับสวัสดีนะครับเช่นเคย กับช่องตะไบชาแนลนะครับช่องผมนะกับโปรแกรม ซี เอ็น ซี นะครับศึกษาเรียนรู้นะครับนะโปรแกรม CNC Milling นะครับแผ่นแอปพลิเคชันนะครับ บี เอ็ม ซี CNC Simulator นะครับ วันนี้เป็นตอนที่เก้านะครับก็ ผมก็จะจัดเรียงเป็นตอนเป็นตอนไว้สำหรับคนที่เรียนรู้ใหม่ๆเนาะนะครับสำหรับคนที่เรียนรู้ใหม่ๆคนที่เรียนรู้พื้นฐานนะครับนะผมก็จะเขียนไว้ กำกับข้างหน้าว่าเป็นตอนหนึ่งตอนสองตอนสามตอนสี่นะครับนะแต่ถ้าไม่มีชื่อตอนนี่มันก็จะเป็นเรื่องของเทคนิควิธีการเพิ่มเติมนะครับอ่ะ อันนั้น ก็ลองศึกษากันดูนะครับแต่ถ้าเป็นชื่อตอนขึ้นต้นนี่ก็คือเป็นเรื่องของ พื้นฐานเลยนะครับนะวันนี้ กัดงานกลม นะ กัดงาน กลมกัดด้านในนะครับนะตามรูปเลย นะกัดเป็นหลุมนะครับกัดเป็นหลุมกัดเป็น pocket พวกนี้นะครับ นะ ง่ายมากวิธีการโปรแกรมสั้นด้วย <laughs> นะครับว่าแต่อ่ะเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมให้ก็วันนี้ก็ เหมือนเดิม step แรกนะครับเวลากัดงานพวกนี้เนาะ อ่ะตัวนี้กัดงานด้านใน ก็สิ่งที่เราที่รู้ต้องรู้ก็อ่ะนะครับวันนี้ก็ใช้ ที หนึ่งก็แล้วกันเหมือนเดิมนะครับ ที หนึ่ง เอาดอก n มิลกี่มิลอ่า ดอก n มิล นะครับ อ่า n มิล diameter ยี่สิบนะครับเอาสัก diameter ยี่สิบเนาะ อ่าง่ายดี diameter ยี่สิบนะครับทุนหนึ่งเนาะ diameter ยี่สิบต่อมานะครับ สิ่งที่เรารู้ก็ อ่าวันนี้เหมือนเดิมนะครับ กัด งานด้านในเนี่ยกัดงานในงานนอกผมก็จะให้ใช้ จี สี่ หนึ่ง อย่างเดียว นะครับนะ จี สี่ หนึ่ง กัดงานด้านใน นะครับ ต่อมา สามค่า D นะครับนะ offset ที่เราต้องใช้นะครับก็คือ ใช้เท่าไหร่ อ่าใช้ ดี หนึ่ง นะครับ ดี หนึ่ง ก็พารามิเตอร์มันก็จะเป็นสิบ สิบมิลครึ่งหนึ่งของ ดอกกัด นะครับ นะต่อมานะครับ ตัวที่ สี่ นะครับก็จะเป็นอะไรเป็น main program นะครับ main program นะครับห้า main program นะครับโปรแกรมหลักต่อมา sub program นะครับเป็น sub program นะ sub โปรแกรมก็ นะก็เพื่อที่จะกัดกัดงานลงไปให้มันลึกตามที่เราต้องการเนี่ยนะครับนะ เพราะว่าดอก end mill ยี่สิบมิลเนี่ยนะครับ ผมจะให้มันกัดลงไปทีเดียวเนี่ย สามสิบมิลเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับมันต้องใช้ sub โปรแกรมช่วยนะนะครับให้เข้าใจด้วยคำว่า main คำว่า sub นะครับ อ่าเพิ่มเติมวันนี้นะครับอย่างที่หกนะครับนะ ในการเดิน เป็นวงกลม นะครับ ในการเดินเป็นวงกลมนะที่จำเป็นที่เราต้องรู้ก็คือนะครับเรื่องของ แกนนะครับ นะ ถ้าเป็นแกนแกน x นะครับเขาก็จะใช้ค่าอะไร คู่กับค่า i นะครับ x จะคู่กับ i นะ แกน แกน y นะครับจะคู่กับ j นะก็คือจะเป็น ij เขาเรียกกัน ij นะครับส่วน k ของเป็นของแกน z ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะครับนะเพราะว่าเรากินในอนาคของหนึ่งเจ็ดง่ายๆนะครับ นะอ่าตัวนี้สำคัญตัวนี้ก็คือตัวนี้ i กับ j นะครับ นะ ดังนั้นนะครับ แกน x ก็คือ i แกน y ก็คือ j อ่าตัวนี้ต้องจำไว้นะครับอ่า เดี๋ยว อ่าอย่างผมเวลาผมคว้าน คว้านรูวงกลมเนี่ยนะครับนะ ผมใช้เนี่ยผมส่วนมากผมจะใช้ตัว ตัว i นะครับใช้ i นะผมก็จะใช้ i อย่างเดียว i อย่างเดียวเลยนะแล้วมันจะจำได้ นะครับนะ สำหรับมือใหม่เลยนะนะครับ นะ นะครับผมใช้ i i ก็คือตามแนวแกนนี้คืออะไรนะครับอ่ะ อย่างตัวเนี้ยดอกกัดตัวนี้ผมลงตรงนี้ นะครับ ดอก diameter เท่าไหร่ diameter ยี่สิบเนาะลงตรงนี้เสร็จผมก็จะวิ่งมาตรงนี้ นะครับนะ ปกติมันก็จะใช้แบบ จี เก้าสิบ หรือ จี เก้าสิบเอ็ด ก็ได้นะครับแต่ตัวนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำง่ายๆเป็นเดินแบบ จี เก้าสิบเอ็ด นะครับเป็น จี เก้าสิบเอ็ด นะผมจะให้มันวิ่งมาตรงนี้นะครับหลังจากนั้น มันก็ต้องเป็น G อะไรนะครับ จี สี่สิบเอ็ด พอมันกินด้านในปุ๊บมันจะหมุน ศูนย์สามทันทีเลยนะครับ นะ จะหมุนศูนย์สามก็คือ หมุน ทวนเข็มนาฬิกามันจะวิ่งวนมาทางนี้ นะครับวิ่งวนมาทางนี้เนี่ย วิ่งวนมาทางนี้นะครับ นะ ก็จำมันเดียวนะครับนะ ถ้าเป็นสี่สองถ้ามานี้ถ้าเราวิ่งสี่สอง จากศูนย์สามมันก็จะกลายเป็นศูนย์สอง มันก็จะย้อนสอนกันนะครับแต่ จำมันเดียวชัวร์นะครับอย่าไปจำหลายตัวเก่งก่อนนะครับพื้นฐานนะมันจะวิ่งมานี้เสร็จผมก็จะสั่งมันวิ่งวิ่งวนตัวนี้ตอนวิ่งวิ่งวนตรงนี้แหละนะครับไอ้นี้เราวิ่งวนก็คือจุดสตาร์ทเรามันอยู่ตามแนวอะไรแกน แกน x นะครับมันอยู่แกน x เนาะดังนั้นเวลาเราวิ่งวนตรงนี้ไอ้นี้มันจะวิ่งมาตามมานี้มาในทิศทางลบ ค่า i เนี่ยมันจะเป็นลบ I ลบเท่าไหร่ นะครับ I ลบเท่าไหร่ก็คือครึ่งหนึ่งของหนึ่งร้อยห้าสิบก็คือ I ลบ เจ็ดสิบห้า นะครับ I ลบเจ็ดสิบห้า นะเสร็จพอมันวิ่งที่เสร็จผมก็จะให้มันวิ่งกลับมาคืนปั๊บ นะกลับมาตรงตรงตรงศูนย์งาน นะครับ ง่ายๆเลยนะครับนะ หนึ่งสองสามสี่สี่บรรทัด จบคว้านรูเป็นวงกลมนะครับ อ้าวเดี๋ยวเราไปลองที่แอปพลิเคชันกันเลยนะครับมันจะได้มองเห็นชัดเจนนะครับในการทำงานมากยิ่งขึ้นอ่ะ อ่าโอเค อ่ะโอเคครับทีนี้เรามาดูในแอปพลิเคชันกันนะครับ ซี เอ็น ซี วี เอ็ม ซี Simulator นะครับ เราก็เปิดมานะครับอ่ะใครยังที่ไม่มีก็โหลดได้นะครับจาก Play Store นะครับ อ่ะ ก็เหมือนเดิม นะครับงานเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมไป ไปเปิดมา เอางานเก่านะครับ นะ เปิดงานเก่ามานะครับ เปิดงานคราวที่แล้วโปรแกรมที่เจ็ดนะครับนะเพื่อความรวดเร็ว ทำ ซี เอ็น ซี ต้อง ก๊อปเป็น <laughs> ก๊อปเก่งนะ นะอ่ะเสร็จแล้วผมมาเซฟก่อนเซฟตรงไหนเนาะ เออ อ่า เซฟ เซฟทับก่อนนะครับอ่ะ เอาผิดแล้ว เซฟ เซฟเป็น แปดนะครับ อ่ะผมเซฟแล้วเรียบร้อยนะครับทีนี้ เราก็จะมาแก้โปรแกรมกันนะครับ อ่ะ ก็ไล่มาตัวนี้ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับอ่ะเหมือนเดิมเหมือนเดิม จุด start point x ศูนย์ y ศูนย์ m ศูนย์ สาม ตัวนี้ สองพัน เหมือนเดิมนะครับไอ้นี้ก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมนะครับอ่ะทีนี้ ตรงตัวนี้นะครับตรง เอ็ม เก้าแปด ก็คือที่เราจะเรียก sub โปรแกรมมาใช้นะครับอ่ะเราก็จะใช้ sub โปรแกรมที่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง นะครับนะ เราก็จะกำหนดให้ Z มันลงครั้งละเท่าไหร่ ลงครั้งละห้ามิลนะครับดังนั้น ครั้งละห้า ลงไปห้า หก สามสิบนะครับนะ มันก็จะเป็น แอล หก นะครับนะ แอล หก L หก นะครับนะ หรือบางที่นะครับ หรือบางทีเราก็ใช้ตัวนี้ก็ได้นะนะครับ บางเครื่องบางรุ่นนะครับ ก็จะเป็นอะไรใช้ M เอ็ม เก้าแปด นะครับนะ ใช้ P P เท่าไหร่ P หก ศูนย์ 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 สอง นะครับ เนี่ย รูปแบบหนึ่งที่เขาใช้งานกันนะครับนะ อ่าแต่ผมตัวนี้ผมก็ใช้เป็นแบบค่า L เนาะนะครับ อ่าใช้เป็นแบบค่า L ส่วนตัวอื่นก็เหมือนเดิมอ่ามาปัจจัยหลักตัวนี้นะครับ ตัว sub โปรแกรม ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ อ่า ตัวนี้อ่าผมลบก่อน ผมลบก่อน delete ปะนะเหมือนเดิม step เดิมนะครับ การใช้ไอ้ไอ้แบบ จี หนึ่งเจ็ด นะสั่ง Z ลงนะครับอ่า Z ลงห้ามิลนะครับ อ่าผมก็ใส่ F เยอะหน่อยนะครับ เพื่อให้เวลามัน run simulator นะครับ มันจะได้เร็วขึ้นนะครับ ต่อมา เวลาคว้านนะครับ ผมก็จะคว้านเป็นแบบใช้ จี เก้าหนึ่ง เขาเรียกแบบคว้านใช้ จี เก้าหนึ่ง นะครับอันนั้นพอตัวนี้บรรทัดแรกเนี่ย นะนะตัวนี้มันมันมี จี เก้าหนึ่ง อยู่แล้วนะครับ ตัวบรรทัดที่ที่สองบล็อกที่สองนี่แล้วก็ใส่ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็น G นะ จี สี่ หนึ่ง นะครับนะ จี สี่ หนึ่ง นะ X ออกมาเท่าไหร่ นะ X ออกจากตรงกลางรูวิ่งมาทาง อ่าขวามือเนี่ย X ออกจากตรงกลางรูวิ่งทางขวามือขวามือ <laughs> ขวามือตาม ค่าอ่าครึ่งหนึ่งของรูครึ่งหนึ่งของรูอะไร นะครับ x เท่าไหร่ อ่า x เจ็ดสิบห้านะครับ นะ x เจ็ดสิบห้า ด้วยค่า d อะไร นะ เราใช้ d หนึ่งนะครับอ่า อี โอ บี นะครับแค่นั้นเอง นะครับ อ่ะ จี ศูนย์ หนึ่ง ใส่ไหมเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเพราะว่าไอ้ก่อนบล็อกที่แล้วนี่มันมี จี ศูนย์ หนึ่ง อยู่แล้วนะครับเราก็ไม่ต้องไปใส่มันนะครับนะ จี สี่ หนึ่ง x เจ็ดสิบห้า ดี หนึ่ง นะครับนะต่อมานะครับอย่างที่ผมบอกผม เวลาผมคว้านผมก็จะคว้านแต่ อ่า ใช้ใช้ i นะครับนะ นะมันก็จะจำได้ว่าเป็น G อะไรตัวนี้ก็จะเป็น G ศูนย์ สาม นะครับนะ i นะ i ลบเท่าไหร่ i ลบเจ็ดสิบห้า นะครับ i ลบเจ็ดสิบห้า นะครับ i ลบเจ็ดสิบห้า แล้วมันก็จะวิ่งเป็น วนวิ่งเป็นวงกลมให้เรานะครับแค่นี้เอง นะครับแต่ปัจจัยสุดท้ายตรงนี้แหละนะครับตรงนี้ เราพอมันวิ่งวนมาปุ๊บมาครบหนึ่งรอบนะครับเราก็จะให้มันวิ่งกลับไปที่ จุด center ของรูนะครับ เราก็ต้องสั่ง G สี่ศูนย์ ยกเลิก จี สี่หนึ่ง นะครับนะ ยกเลิกการใช้งาน จี สี่หนึ่ง ซะ แล้วก็วิ่งแบบ จี ศูนย์หนึ่ง นะ จี ศูนย์หนึ่ง ก็คือวิ่งเป็นเส้นตรงนะครับ นะ X นะครับ X ถอยกลับไปคืนมาตรงจุดกลางรู X มันจะเป็น X ลบนะนะครับ นะ X ลบ เจ็ดสิบห้า นะครับ อี โอ บี เสร็จแล้วคว้านรู ง่ายๆนะครับโปรแกรมคว้านรูง่ายๆเลยนะครับ นะอ้าวไปที่ หน้าเครื่องกันเลย นะครับ นะ อ่าโอเคนะครับมาหน้าเครื่องตั้งขอบเขตชิ้นงานก่อน ชิ้นงานเท่าไหร่ ดูแบบผมไม่ออกนะครับสองร้อย คูณสองร้อยนะ เวลาผมสอนผมก็จะให้ใช้อ่า ศูนย์งานที่หลากหลายนะครับนะจะได้เข้าใจนะครับเพราะว่าบางที มือใหม่นี่ ก็จะไปเจอแบบแบบงานนะครับแต่ที่เขาใช้กันตามโรงงานบางที น้องๆเขาเขาไม่เข้าใจนะครับ นะอ่าโอเค สองร้อยคูณสองร้อยนะครับหนาแปดสิบ แล้วก็ศูนย์งานอยู่ตรงไหน ศูนย์งานอยู่ตรงกลางนะครับโดยใช้ G อะไร จี ห้า สี่ นะครับ มา อ่าโอเคนะครับนะ นะโดยใช้ จี ห้า สี่ นะแต่เวลาเราไปเข้าเครื่องจริงเราก็ใช้อะไรตัวดุกดิกตัว center fix ตัว touch point โอ้ชื่อเยอะแยะนะครับเสร็จงาน อ่ะโอเคศูนย์งานอยู่ตรงกลางแล้ว ปาบ ต่อมา tool เหมือนเดิม ผมก็จะใช้ tool หนึ่งนะครับนะดอกอะไร ดอกยี่สิบ นะครับอ่ะ อ่าโอเค ต่อมานะครับ ผมก็จะใช้ ตัวนี้ค่า D ค่า H นะครับใช้ตัว ดี หนึ่ง นะครับ เอช หนึ่ง แล้วก็ค่า offset มันก็จะเป็นสิบมิลนะครับโอเคถูกต้อง โอเคมาดูที่โปรแกรมกันเลยนะครับ อ่า โอเคชิ้นงานอยู่ไหนอยู่ตรงนี้เอ๊ะศูนย์งานอยู่ตรงกลางนะครับแซดอยู่ข้างบนโอเค อ่ามาทดสอบรันดู อ่า เอ็ม ศูนย์หก มา เข้า จี ห้า สี่ เอ็กซ์ ศูนย์ วาย ศูนย์ spindle หมุน นะครับนะ จี สี่ สาม เอช หนึ่ง อ่ะ Z ลงมาเหนือชิ้นงานนะครับหนึ่งร้อย ลงมาเหนือชิ้นงานอะไร สิบมิลนะครับลงมาเหนือชิ้นงานสิบมิล ศูนย์ ต่อมาไปอ่าน sub โปรแกรม พี สอง นะครับ อ่ามันก็จะไปที่หน้าต่างของโปรแกรมที่สองนะครับแล้วก็ Z ลงไปห้ามิลนะครับ นะ นะครับ จี สี่ หนึ่ง นะครับ G สี่หนึ่ง X เจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็ G ศูนย์สาม I ลบเจ็ดสิบห้า วิ่งวน ปรับนะครับ เนี่ย มันก็จะมาจบที่จุดตรงนี้ไหมครับนะ นะ จบที่จุดจุดเริ่มต้นเนี่ยนะครับ แล้วก็จะกลับไปจุดศูนย์กลางคืน นะ นะครับ ต่อไปก็พอ เอ็ม เก้าเก้า ปุ๊บ มันก็กลับไปอ่านที่ หัวโปรแกรมอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าเอ้ยไปกลับกลับไปอ่านที่หัวโปรแกรมนะครับ นะเห็นไหมครับ นะอ่าโอเค มองภาพบอกเนาะง่ายๆนะครับนะมันก็จะกัดออกมาแบบนี้นะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวผมจะรันยาวเลยทีเดียว ทีนี้ จัดยาวเลย อ่าเห็นไหมครับ อ่าวิ่งวนรอบที่สองแฟดลงไปสิบแล้วนะครับ อ่าเวลากัดออกมามันมัน มันมันก็จะเหลือตรงกลางแบบนั้นแหละนะครับนะ แต่ถ้าจะให้มันออกหมดก็เดี๋ยวเทคนิคชั้นสูง <laughs> เทคนิควิธีการมีวิธีการออกนะครับอ่ะอันนี้พื้นพื้นฐานให้รู้ว่ามันวิ่งวนเป็นยังไงนะครับ นะ เอาแกนเดียวนะครับนะจำแกนที่ผมสอนไว้ x หากินกับ x อย่างเดียว นะครับนะหากินกับ x x พอพอ x ปุ๊บก็มันมาทางไหนเสร็จ x ลบเอ้ยเป็น i ลบนะ มันก็คว้านรูได้แล้วครับนะ เพราะว่าคว้าน คว้านรูนี่ที่ ที่ทำทำมามัน มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะนะครับมันผมก็ใช้ x กับ i ตลอดนะครับไม่ นอกจากมีเพื่อนร่วมงานบางคนที่เขา ชอบใช้ J ก็มีนะครับนะแต่ส่วนมากผมก็ชอบใช้ I กันนะครับ อ่าโอเคนะครับคลิปนี้สำหรับการคว้านรูนะครับก็ลองไปศึกษาดูแล้วก็ ทำตามผมนะครับแล้วก็เรียนรู้เข้าใจนะครับ G-code เบื้องต้นของงาน CNC Milling นะครับนะคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ ที่เรียนรู้ใหม่จะเข้าใจและทำเป็นนะครับนะสามารถนำไปสมัครงาน มีงานทำที่ดีนะครับเพื่ออนาคตของตัวเองนะครับนะหรือว่าใครที่ เปิดโรงงานส่วนตัวนะครับก็สามารถนำไปให้ลูกน้องได้ศึกษาหรือว่าตัวเองได้พัฒนางานตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่าคลิปนี้ผมก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม